ใจเย็นๆนะใจเย็นๆเคลียร์ให้ดีนะเคลียร์พื้นที่ให้ดีนะเดี๋ยวตรงนี้จะเบียดเสียดมากเลยทีเดียว รำวงวัดบางพลี ยังยังยังไม่ต้องกลับนะครับเดี๋ยวรอดอกบัวด้วยรอดอกบัวจากหลวงเดี๋ยวเทวดาจะส่งดอกบัวมาให้ยังไม่ต้องกลับยังไม่ต้องกลับนะครับเดี๋ยวจะดอกบัวไปที่บ้านนะ ยังไม่ต้องกลับครับเดี๋ยวเรารับดอกบัวจากเทวดานะครับเดี๋ยวเทวดาจะ ส่งดอกบัวให้กับพวกเราอ้าวบุรีรัมย์กันก่อนครับรำวงวัดบางพลีนะเด้อ เราตรงนี้เราตรงไหนก็ได้เราตรงไหนก็ได้ เราตรงไหนก็ได้ มาพวกเราเราจะพาไปเรา มาพวกเราเราจะพาไปเรา เราแล้วก็มีทุกที ที่เราก็มีเหมือนกัน สุดยอดสุดยอด หลวงพ่อโตองค์พระลอยน้ำมาอายุมากว่าสองร้อยกว่าปีใครมีเรื่องทุกใจบนบานกล่าวไหวร้ายใครเป็นดีรักบัวก็มีทุกปี สิ่งที่ไปที่มา มา พวกเรา เราจะพาไปเรา มาพวกเราเราจะพาไปเรา เราก็มีทุกที ที่วัดบางพีแล้วก็มีมือ เราวงวัดบางพีครับผม สัญญาแล้วนะครับปีหน้าจะมาอีก เจดีย์องค์ใหญ่ อยู่ในอารามหลวงหลวงพ่อใจดีบวชเนทุกปีไม่เดินลูกราสงกรานต์งานกฐินจัดกันจริงๆและยิ่งใหญ่ทุกปีขอเชิญรำวงพี่ ที่วัดบางพีก็มีเมืองกันมาพวกเราเราจะพาไปรำวง มาพวกเราเราจะพาไปรำวง เราก็มีทุกที ที่วัดบางพีเรามีเมืองกัน รอรับรอรับดอกบัวนะครับเรือหลวงพ่อแล่นมาแล้ว หลวงพ่อโตองค์ลอยน้ำมาอายุมากว่าสองร้อยกว่าปีใครมีเรื่องทุกใจบนบานกราบไหว้ร้ายกลายเป็นดีรักบัวก็มีทุกปี เราจะร้องพี่หน่อยเถิดนะ มาเถิดมาเราจะมาที่ลำวงกันนะ มาเถิดมาเราจะมากันลำวงกันนะเราคงจะมีทุกที
มีทุกที
บางทีเราก็มีเมืองกัน รอดอกบัวครับเรือกำลังมา รอดอกบัวด้วย มีองค์ใหญ่ตั้งอยู่ในอารามหลวงหลวงพ่อใจดีบวชในทุกปีไม่ลืมลูกหลานสงกรานต์งานกฐินจัดจะเป็นยิ่งใหญ่ทุกปีขอจะระวังดี ตัวบางทีเราก็มีเมือง บางเรามาเราจะมาในรำวงกัน บางเรามาเราจะมาในรำวงกัน รำวงก็มีทุกที
มีทุกที
ตัวบางทีเรามีเหมือนกัน บางเรามาเราจะมาในรำวงกัน บางเรามาเราจะมาในรำวงกันเราวง เราวงก็มีทุกทีบางทีเราก็มีเหมือนกัน ตัวเพื่อนเลยพวก
ไปรับบัวนะคะรับบัวนะคะ ตอนนี้
ญาติธรรมจ๋า
ตอนนี้เป็นเวลาที่เราโยนบัวกันแล้วนะคะ
เอาเรือหลวงพ่อไปแล้วนะไปรับดอกบัวกันนะเดี๋ยวเราดอกบัวไปบูชาที่บ้านกันครับผมเรียนหลวงพ่อครับแล่นมาทางนี้ครับผมญาติธรรมอยู่ตรงนี้เยอะเลยครับผมแล่นมาเรื่อยๆครับแล่นมาเรื่อยๆครับ เรือหลวงพ่อแล่นมาเรื่อยๆนะครับญาติธรรมเราใจดีอยู่ทางนี้เยอะเลย
รับรับบัวจากเทวดาแล้วนะคะ
นะครับเรือหลวงพ่อแล่นแล่นกลับมาทางนี้นะครับผมลงเรื่อยๆครับ
รับบัวจากเทวดาแล้วนะคะ
ญาติธรรมเราดอกบัวกันเยอะเลยทีเดียว แต่ที่อยากได้ดอกบัวไป
ตอนนี้รับบัวจากเทวดาแล้วนะคะ
ไปฝากที่บ้านไปบูชาที่บ้านครับผมโอ้โหกำลังรับดอกบัวกัน เยอะเลยทีเดียวนะครับที่ตกน้ำก็ตกไปนะที่ตกน้ำหรือว่าตกกับพื้นเราไม่ต้องเอาไปเอาที่เรารับได้กับมือไปนะครับรับกับมือเลยนะครับที่ตกกับพื้นไม่ต้องเอาไปเนาะ รับกับมือเท่านั้นนะครับ เทวดาส่งมาให้เรารับได้เอาไปบูชาถ้าตกพื้นไม่ต้องเอาไปเนาะตกพื้นตกน้ำไม่ต้องเอาไป ดูแลแม่ด้วยนะกระเป๋านะครับเอาไว้ด้านหน้า ยังไม่ถูกกระเป๋าก็ตั้งเอาไว้ด้านหน้า ครับเดี๋ยวพ่อที่กลับมาเรื่อยๆนะครับญาติธรรมรอดอกบัวเยอะเลย อบตบางฉลง อบตบางฉลง
ตอนตอนนี้เทวดาโยนบัวมาแล้วนะคะ ตอนนี้มารับบัวจากเทวดานะคะทุกคน เป็นประเพณีนะคะ หนึ่งเดียวในโลก
ตามตามแรงอยู่เยอะเลย อะไรอะไร
อยากไปไหว
อยู่ในของเราอยู่ที่แยกนะครับผมอยู่ตรงที่เพราะว่าที่บ้านเราต้องเรื่องอะไรนะครับ อ่ะต้องรับตัวบัวกันเยอะเลยทีเดียวนะครับยังไงก็ล่องมาตรงนี้ได้นะจ๊ะ
โอ้ย โอ้ย แพ้ความสูง ตอนนี้เราก็มารับบัวกันนะคะ ลง ตอนนี้ตอนนี้เขาก็มารับบัวจากเทวดาแล้วนะคะก็จะกลับบ้านกลับช่องกันแล้วนะเสร็จแล้วนะคะเสร็จสิ้นพิธีตอนนี้เนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาใส่บาตรกันต่อนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณที่รับชมให้กำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะช่องสมศักดิ์ศรีไทยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เพราะว่าเอ่องานโยนบัวนะมีมันมีหนึ่งหนึ่งเดียวในโลกนี้เอ่อที่นี่ที่เดียวนะคะ